สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผมอยู่กับช่องน้องนัทสุรศักดิ์หรือว่าน้องเหนือนะครับทุกคน เตยแล้วเหรอพี่น้องเตยแล้วแล้ววันนี้อยู่ที่ศรีสะเกษนะครับผม ฮัลโหล
วันที่สี่ ในการถ่ายคลิป
อะไรก่อน
วันที่สี่ในการถ่ายคลิป
คือจำได้ นับเพียได้นับครั้งได้เนาะ
แม่นครับผม
พวกเขาได้ทายจะพี่น้อง
เมื่อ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 ซ้อมไล่ไปกับไอ้หยีครับ
แม่มื่อนี่อันนี้เหรียญแท่นอันนี้แท่นนั่น
อันไอ้ไอ้เรียนแท่นต้น
แมนครับ
ผมเรียนแท่น
แมน
จำซื้อไว้พี่น้องเลย
เขาคืนไปมามามากับเขาเลย
แม่นครับ
อาศัยรักไกลเอาพี่น้องครับผม ตอนนี้กะ ใกล้สิแต่แล้วล่ะพี่น้องครับผมนี่มาแล้วเอาเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย พี่เพชรพลอย
แล้ว มารีพรีเซนต์
ไหน
สวัสดีค่ะ แม่บอกว่ามารีพรีเซนต์
จริงหรือเปล่าที่เขาบอกว่าคุณหน้าเหมือนมาริพีเซนต์คือใครทุกคนรู้จักไหม
อาจอาจจะเหมือนตรงปากไหมค่ะปากโปโป ป๊าด
สวัสดีพี่ชายครับผมพระเอกลำเพื่อนดอนโชครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอาตัวขึ้นถือกล่องจะสั่นดีได้ไหม
ไม่รู้
ถือสีเดียว
เอากระจอกกล้องหลังเนาะ
คืองามแต่ว่ากล่องนัด
ทุกคนผมมีความลับอะไรจะบอกพี่ฮอตดี้อ่ะ
ว่าไง
ทุกคนยังไม่รู้แต่ผมรู้ก่อนเพราะพี่เขาบอกผมก่อน
ว่าไง
พี่เขาแอบเสียงชุดไปชุดหนึ่ง
ว่ามันเสียง
เออ
เขาจะปีหนา
เขาจะเอาไว้ให้ทุกคนเซอร์ไพรส์ปีหน้า
แม่นวะ คืองามแต่กล่องไหม
งามบ่
งามกล่องงามหรือนัด
นัดงามไอ้
จริงอ่ะ กล้องหน้ากับกล้องหลังต่างกันมากๆเลย
นะพี่น้องไม่ต้องไปหาอันคู่พระนางพระเอกใหม่ด้วยพี่น้องเด้อนี่อันนี้คือคู่พระนางนะคะ
เป็นครูพนังเขามันบ่
เออ แม่ แม่ แม่คือมาล่ำจีแท้มื่อนี่ ข่อยคือเจใจสิขาดนะแม่
แมนว่าเล่นบอสโซเมื่อกี้อะ
แม่
โอ้ยเลิศ
แม่บอกว่าน้ำหนักนะแม่มาเนี่ย แม่ลองมื่อนี่แม่ล้ำแท้แม่ติดบอก
เออ
เป็นไงบ้างวันนี้
ก็ ทำหน้าที่ตามได้รับมอบหมาย
รับบทโศก ปกติก็ไม่ค่อยได้โศกอยู่แล้วแต่ว่า
รับบทย่า เมื่อก่อนก็เคยเหมือนกันค่ะ เป็นเรื่องธรรมดา อา อายุงานขนาดนี้แล้วเนาะ
แล้วแม่ล้ำแบบเก่งแฮงมาเนี่ยร้องไห้จริงไหมเรื่องร้องไหม
ร้องค่ะ
ไม่อยากเล่นกับแม่
เอา <laughs> มาขอเขาดิ
นี่ครับ วันนี้เราบอกไปคุณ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 ย่านะครับ
คุณย่า ย่าจำสวนค่ะ ย่าจำสวน
ไปเจอแล้วครับ
บ้าค่ะ
เฮ้เฮ้ เนี่ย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 โอ้โอ้
ไงเสด็จแบนก็จะได้เต้นไปเหรอ
ฮะ แล้วก็หลายคนก็สงสัยว่าอันเกี่ยวกับอันเสดิร์ดแบนด์นะครับเนาะว่า สรุปแล้วน่าจะไปวงไหน กันเนี่ยคือว่าจะได้ไปเสดิร์ดแบนด์ยุบแล้วทำไมมีงานอีกหรือว่าจะได้ไปกับเสดิร์ดแบนด์หรือว่าจะได้ไปกับพี่แมนมณีวรรณทุกคนนะครับ พี่เมย์ครับลองพูดหน่อยว่า มาเนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้อย่างรวดเร็วคืออะไรโปรเจกต์ใหม่
โปรเจกต์ใหม่เมื่อวาน เมื่อวานที่เราคุยกันใช่ไหมคะ ก็เป็นโปรเจกต์ของสาวน้อยเสดิร์ดแบนด์ฟื้นคืนชีพนะคะ ก็ ก็จะมีพี่แมนเป็นหัวหน้าผู้นำทีมงาน แล้วก็พวกเรา แบ็คเป็น backup ให้กับพี่แมนนะคะ
ใช่
ก็จะมีน้องนัทสุรศักดิ์แล้วก็พี่เบพลอยนะคะ แล้วก็ทีมอาจารย์น้องตีแล้วก็ทีมน้องๆแดนเซอร์
แดนเซอร์
ที่จะเป็น backup ให้กับพี่แมน
ก็คือ ท่านท่านเนี่ยถ้าเกิดพี่แมนมีงานเต็มวงก็จะมีเราสองคนด้วยครับเพราะว่าเราเป็น backup เหมือนกับเหมือนคือจังกับการเล่นเล่นเปิดให้กับศิลปินอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะ
ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจพวกเรานะครับสองคนพี่น้อง แล้วก็งานเสดิร์ดแบนด์แบบสองคนก็มีอยู่นะครับแบบ
ใช่ค่ะ
นัทกับพี่เพชรพลอยสองคนนะฮะเราจะมีศิลปินมาเพิ่มอีกหนึ่งคนด้วยนะครับก็ฝากติดตามด้วยผู้ใดอยากจ้างงานก็สามารถติดต่อได้ที่
ราคาก็จะ soft ลงมา นิดนึงแล้วก็เป็นราคาที่แบบว่าจับต้องได้ทุกคนเลยนะคะ
ราคา soft ลงมาครับแต่ว่าคุณภาพไม่ soft แล้วก็ความมันไม่ soft แน่นอนครับเนี่ย
ม่วนแล้วก็เสดิร์ดเหมือนเดิมแน่นอนนะคะ ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราสองคนด้วย
ก็เหมือนเดิมครับถ้าเกิดอ่าไม่มีงานก็จะมาขึ้นวงใหญ่ครับผม
ได้
ก็คือว่าแต่
เดี๋ยวเราไปเต้ยลากันนะคะ
พี่ปันปัน เอาพี่น้องเดี๋ยวพ่อกันด้วยครับเรื่องของเนี่ยขึ้นไปเต้นลาก่อนนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีพี่น้องครับมาแล้วมาแล้วเต้ยลาเสร็จแล้วครับผม เดินทางต่อไปที่จังหวัดขอนแก่นครับผมงานงิวอำเภอหนองสองห้องครับไปบอกกันด้วยพี่น้องเด้อ เนี่ย สวัสดีครับว่าหลังงง หันไปเอ้า
ทางซ้ายทางหนึ่งฝั่งขวาทางหนึ่งเราต้องเลือกทางใดทางหนึ่ง
แม่ถ้าต้องเหลือสักทาง
แล้วก็เลี้ยวเบื้องหน้ากันพอดี
เออ นั่นแหละพี่น้อง เนี่ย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 โอ้ยเห็นเลือดสู้อะไรหนุ่ยฮะ
ล่ะ ใส่บาตรต่อเลย
อะไรก่อน
ใส่บาตรต่อเลย
ใส่บาตรต่อเลย ทำบุญวันตอนเช้าใส่บาตรต่อเลย
นี่เป็นการ
ใช่ไหม
อ่าซอดแจ้งของพี่เพชรพลอยเลยนะ
ใช่ไหม
เพราะว่ามาอยู่นี่จะจะสิบวันแล้วใช่ไหมเนี่ยวันนี้เพิ่ง
จริงเหรอ
ซอดแจ้งจริงๆเออฟ้าสางจริงๆซอดแจ้งจริงๆ
แบบใช่ที่แบบฟ้าฟ้าแจ้งใช่ไหม
เป็นไงคะหน้าหยือไหมคะทั้งคืน
ไม่ค่อยเหงื่อพี่น้องครับขั้นผู้ใดที่มาถามเบื้องหน้ายิงอยู่ของผมบ่ได้เบื้องเด้อครับเพราะว่ามันหอดหน้าหนาวแล้ว มันก็จะไม่ค่อยเหงื่อเพราะเหงื่อมันไม่ค่อยออกนะฮะ
เสียใจด้วยนะคะผมมาไม่อยู่
เสียใจด้วยนะครับผม ตอนขั้นซิดแห้งๆกับสีเหงื่ออยู่ครับ ซิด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 
ก็เลยสงสัย
เฮ็ดนาลิงบ่ข้างบ่
เรียกเฮ็ดนาเรียกอู้เป่าแตกอุ้ย
โอ้แตกว่ะ
จงมาใจ
ก็ไปดมจังสั่น
มือคือเอาไปรวมแนวนั้น
โอ้แตกก็เอาไปดมจังสั่น
โอ้แม่จีแบบปิดปากอู้จริงไหม
เกิดได้เนี่ยเกิดได้
กินมาดามหอมชื่นใจ
เกือบมือเกือบมือ
อันไหนอันไหนไม่ไม่เหสี
สู้ๆครับ
<laughs> ไม่เหสี
สิไปเปลี่ยนชุดแล้ว
แต่ไหนเต้นพระบรรทมตรงไหน
มันชมตรงนี้แหละลูก
ไหนแม่
เป็นสีเขียวๆเนี่ย
นี่เหรอแม่
บอ ตั้งแต่ติดอันป้ายไว้นะคนเขาดูโพด
เออก็เลยบ่ติด
ก็เลยพอติดเลย
อ่ะพี่น้องจำไม่ได้ต่อไปเป็นเต้นสีนี่นะพี่น้องเด้อให้จำไว้เด้อพ่อแม่เหสีมาแล้ว
นานนะบอกแล้วว่าอย่าบอกอย่าบอก
ครับ เหงื่อไหม
ไหนไหน
ไม่ค่อยลึกเหงื่อไหม
ไม่เหนือวันนี้วันนี้วันนี้ได้เลยวันนี้ไม่เหนือ
ใช่ไหมใช่วันนี้ได้จริง
วันนี้ไม่เหนือเลย
อะไรได้
พูดซิให้แน่
แต่ว่าพี่วัดก็น่าเรียก
เฮ้ยไอ้วัด ไอ้วัดเรื่องมูดซิป
จริงเหรอ
รอยา
ลืมหัวสิบลืมหัวส
เรื่องหัวซิปิ
บ
เออแบบว่าเตยในเพลงเนี่ย
เออ
เนาะ
รุ่นเราแล้วย่า
พี่วัด พี่วัดเอามาใส่สิ
เรื่องหัวซิป
ลืมหัวสิบ
รู้ไม่พีกุ้งกอยเหรอย่า
เริ่ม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 หมดสิบสิบอ้าว
โยเหรอ
อืม
ฮะ
อืมเหรอ
รู้พี่กุ้งกอยเหรอย่า
ไอ้วัด
อีพีกองกอย
นึกสวยเหรอ
โอ้ยอีพีกองกอยเอ้ย
รู้สวยเหรอ
นึกสวยเหรอ
ฮะ นึกเป็นพีกองกอยเลยย่า ฮะไม่น่าละอืม
ฮะ ฮะ
พีตัวนี้ตายโดนแล้ว
ยา ไอ้มันมีมุกนี่อยู่ดิ
อีพี่กระหัง
บวชก็ไม่บอก
อืม
อันนี้ว่าตลกกันบอกเรื่องจริงโอ้ย
บอก
อันนี้เมนจริง
แม่
อันนี้เมน
อีพี่กระหัง
ฝากฝากฝากความไปหาแม่ลุงเนี่ย
อันนี้เมน
ไปยัง
แล้วก็แต่งเถ่าคือแถ
เอาเนี่ย
แม่ลุงอยู่สาย
แล้วไปแต่งร้านไหน
เออ
แล้วไปแต่งร้านไหนมาสิดิ
แม่ลุงตั้งเท่าบ่
เออ
แล้วให้แม่ปีแต่งนะ
บ่เถ่าซื่อ โอ้เถ่า
อืม
แต่งร้านไหนช่างดีมากเลย
อืม
จริงแต่งเหมือนแต่งเท่ามากเหมือนมากเลยอ่ะแม่
จริงเหรอ
ขนาดว่าแม่เท่าแม่ยังไม่เท่าเท่า
โง่มาหาแม่คือเก่า
สรุปเพิ่นได้ว่าแม่บ่ว่าหั่นนี่
บ้า
ฮะเราบ่ได้ว่า
ก็ได้บ้าแม่
นั่นนี่บ่เขาหัวเอาหัวเขาบ่ได้แล้วเอาเขาหัวบ่
หัวข้องอ่ะ
บาปแล้วหัวข้องแล้วอ่ะ
เอาปลามาใส่หน่อยเร็ว
โอ้ยคนละข้อง ตานายนะแม่เนาะ
แม่บ่ได้ถ่ายแบบไม่ดุ
แต่แม่
มากล่ะยังไม่
นักนักก็บ่ค่อยได้ทายไปพูดแห้งบ่ได้ทายเลย
บอก
อืมซูมันนี่คือทายนี่คือบ่ได้หวังหยังหวังแค่อยากให้เขาให้เบิ่งซื่อๆบ่ได้หวังหยังเลยหวังแค่บ่ให้ช่องมัน
ถ่ายเลย
แม่นครับ
บ่ได้เก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเลย
แม่นเขาเบิ่งบรรยากาศได้แม่บรรยากาศดีบ่อืมบรรยากาศคือเป็นเป็น
<laughs> บรรยากาศเป็นยังไง
เป็นยื้อๆ <laughs> บรรยากาศคือเป็นยื้อๆเป็น
ไอ้มันยื้อคือลูกนี่ล่ะ
เอ้
เออเต้ายื้อมากแม่ก็สิยื้อนำตัวเนาะอืมเออ
ย
เออ
แม่เราก็จะได้ไปอีกแล้วบัดนี้
ฮะงานวันไหน
ไปอันไปนะพี่แม่นเด้
เออ นั่นแหละแม่เห็นอยู่เลิศ
ใช่แต่ได้บ่แม่
สุดเท่านั้น
สุดท้ายเฮ้า
สุดเท่านั้น
พี่นานะ
จ้ายื้อบ่นี่ให้เบิ่งแหน่
โอ้ โอ้เหยื่อน่ะดังเริ่มดอกกันเลย แตกเยอะขึ้นกันเข้าทางซ้ายเหยื่อ
ธรรมดาแต่ว่าหิวจริง
ธรรมดาแต่ว่ายื้อ ได้
ร่วมด้วยกันเลย
ไม่ได้ยินนก นี่เองที่ลาไปใส่อ่ะ
เขาเมียแล้ว
เอ้า เนี่ยใส่ บ้านแล้วยุติพระเอกนะ
บ้านแล้วเอาไว้ไว้ได้คลิปแล้วนี้ว่าก็ได้
เนี่ยใส่
เมียบ้านแล้ว
เอามันมาเอาหันมา เขาได้เมียมันไปใส่มันจะไปไหนมันอะไรยังไง
ไม่รู้ไม่ได้บอกอะไรเลยแล้วก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เขามีฮะ
น่าจะกี้เอกไม่ขึ้นเอกกลับร้านแล้ว
ฮะเขาไปธุระหรือยา
เหรอเหรอธุระอะไรเหรอ
เมื่อกี้เขา
ทำไมใกล้ๆมาใกล้มานี่ มานี่เร็วเร็ว เร็วไอ้มานี่เร็วเร็วเร็ว เหรอ
อืม
เหรอย่ายากบินเหรอย่า
ย่าบินมากเลยเช้าเนี้ย
โอ้ขอเป็นชุดจอดก่อนดอก
เร็ว
โอเคครับพี่น้องครับผมเอา
เจ็ดร้อยกิโลนะย่า
ครับโอ้ ฝากติดต่อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจเพจเอ่อ YouTube นะสุรศักดิ์ OFFiCIAL ด้วยนะครับบ๊ายบายครับ